สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของบีอีกเช่นเคยนะคะ
What?
คลิปนี้บีได้ทำเอาไว้ ก็ประมาณ 2 เดือนแล้วล่ะค่ะทุกคนตอนที่บีออกเดินทางไปที่เมืองบิชฮอปรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ บีก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเราจะขายรถกระบะของเราตอนไหนนะคะเพื่อนๆบีก็คิดว่าบีก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการเดินทางลงในช่องเยอะเกินไปแล้วบีก็เลยไม่อยากที่จะลงคลิปนี้นะคะเพื่อนๆแต่พอคิดไปคิดมาอันนี้มันเป็นทริปสุดท้ายของเราที่เราจะลากรถบ้านของเรานะคะ เพราะว่า ถ้าอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆถ้าคนไหนที่ติดต่อติด <laughs> ไม่ใช่ ถ้าคนไหนที่ติดตามบีมาจะรู้นะคะว่าบีนั้นได้ขายรถกระบะของบีไปแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะเราทั้งสองคนก็จะจ้างให้รถมาลากรถบ้านแทนเรานะคะ เราก็แค่ขับรถตามนะคะเพื่อนเพราะว่าอย่างที่พูดไปนั่นแหละที่บีได้ทำคลิปไปนั่นก็คือ ค่าใช้จ่ายในการเก็บรถ กระบะเอาไว้นั้นแพงมากๆนะคะ บีกับแฟนก็เลยตัดสินใจขายนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเราจะเก็บรถของ
Oh,
เราไว้ไม่ได้นะคะ
too heavy for this one.
เราเก็บได้ แต่คิดไปคิดมาบวกลบคูณหารแล้ว ขายไปคุ้มกว่าที่จะมีเอาไว้นะคะเพื่อนๆเราก็เลยตัดสินใจขายนะคะ อันนี้ก็เป็นทริปสุดท้ายที่เราจะได้ลากรถบ้านของเรานะคะ บีก็เลยตัดสินใจจะลงคลิปนี้นะคะเพื่อนๆพื้นที่ตรงนี้นะคะก็คือเป็นที่ดินของบีเองนะคะ ที่แฟนกับบีได้ซื้อเอาไว้ เพื่อที่จะทำธุรกิจภายใน อนาคต นะคะ
Should I level the gravel?
บีน้ำตาจะไหลค่ะเพื่อนๆที่บีจะต้องจากที่นี่ ไปอีกแล้ว
It's a nice, beautiful day today.
เราทั้งสองคนก็ต้องออกเดินทางเพื่อไปทำมาหากิน แล้วก็เก็บเงินมาทำธุรกิจส่วนตัวที่นี่นะคะเพื่อนๆอีกไม่นานบีคาดว่าอย่างนั้นนะว่า เราจะคงจะได้กลับมาทำธุรกิจที่นี่นะคะ
Okay, ready? Let's go. Bye bye. We'll be back very soon.
ตอนนี้บี กับแฟนก็เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางแล้วนะคะเพื่อนๆเมื่อเช้านี้คุณพ่อก็มา say goodbye นะคะ คุณแม่ก็มาด้วย ก็เลยได้รูปนี้นะคะทุกคน <laughs> กลับหัวกลับหางค่ะ ได้เวลาจากอีกแล้วนะคะทุกคนบีก็ใจหายแวบๆเลยเนาะเวลาที่เราได้มาอยู่บนพื้นที่ของตัวเอง มันทำให้บีกับแฟนรู้สึกปลอดภัยแล้วก็มีความสุขที่สุดนะคะทุกคน แต่ก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าเราก็ต้อง ทำมาหากินนะคะ ต้องหาเงินเพื่อที่จะอย่างที่พูดไปแล้วมาทำธุรกิจ ที่ดินน้อยๆบนที่ดินน้อยๆของเรานะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ สู้ๆ <laughs> ตอนนี้นะคะ เราทั้งสองคนก็ได้ขับมาถึง เมืองทูซอนนะคะ เมืองทูซอนกับเมืองฟีนิกซ์นี่เมืองทูซอนเล็กกว่าเมืองฟีนิกซ์แต่ก็เป็นเมืองใหญ่เหมือนกันนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ วันนี้ก็รถไม่ติดนะคะเพื่อนๆ บีก็อยากจะเก็บบรรยากาศความทรงจำครั้งสุดท้ายที่เราลากรถบ้านของเราเอาไว้นะคะ จริงๆก็เนาะอยากจะเก็บเอาไว้จริงๆแหละตอนที่บีกับแฟนนั้นไม่ได้ออกเดินทางแล้ว ไม่ได้ใช้ชีวิตในรถบ้านแล้วอะบีก็อยากจะกลับมาดูคลิปของตัวเอง เราก็จะได้ รื้อฟื้นความทรงจำนะคะว่าเราได้ทำอะไรมาบ้าง ครั้งสุดท้ายที่เราลากรถบ้านของเรานั้นเราไปไหนนะคะบีก็อย่างที่ว่าไปไม่อยากลงคลิป แต่บีจะลงเอาไว้ เพราะว่าเอาไว้ให้ตัวเองดูนั่นแหละค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะคือบรรยากาศเมืองทูซอนนะคะ รัฐอาริโซนาห่างจากบ้านบีประมาณ 50 ไมล์นะคะเพื่อนๆถนนสายนี้นะคะบีกับแฟนก็ตัดสินใจว่าจะขับมาทางนี้เพราะว่าอะไร มันเป็น อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆก็คือเราทั้งสองคนน่ะไม่อยากขับรถไปในเมืองที่รถติดเยอะๆก็คือเราต้องเลี่ยงเมืองที่เราเลี่ยงนั้นก็คือเมืองฟีนิกซ์นะคะ ฟีนิกซ์อาริโซนาคือรถจะติดมากแล้วการที่เราเบรกรถของเราบ่อยๆอ่ะมันก็จะทำให้เบรกของเรามีปัญหานะคะเพื่อนบีกับแฟนเป็นคนที่รักษาของเนาะเราไม่ชอบทำให้ของเสียและพังนะคะเราจะเป็นคนที่รักของดีมากๆนี่เลยค่ะบรรยากาศนอกเมืองฟีนิกซ์นะคะเพื่อนๆบีก็เห็นบรรยากาศก้อนเมฆที่มันครึ้มๆแบบเนี้ยมันเป็นฝนตกหลังภูเขาอ่ะก็คือตกอยู่ที่เดียวนะคะก็คือที่ฝั่งอื่นนี่จะเป็นฟ้าสว่างไม่มีฝนเลยค่ะเพื่อนก็เรียกว่าฝนลำเอียงหรือเปล่าก็บีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ น้องโจกับน้องลิมก็นะคะนอนสบายเพราะว่าถนนมันไม่ค่อย เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วเสียงมันก็จะไม่ค่อยดังน้องก็หลับเพลินเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเมืองคอร์ดไซด์แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ เดินทางนานแค่ไหนบีก็จำไม่ได้แล้วใช้เวลากี่ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวบีจะเล่าบรรยากาศคร่าวๆของเมืองคอร์ดไซด์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ บีก็เคยมาที่นี่แล้ว2ครั้งนะครั้งแรกมาอยู่แบบ BLM Land นะคะ ครั้งที่2ก็เนี่ยแหละค่ะบีตั้งใจจะไปอยู่ใน RV Park ภาพที่เพื่อนๆเห็นมาเมื่อกี้เนี่ยก็คือเป็น คนที่มาอยู่ที่ BLM Land นะคะเราสามารถมาอยู่ฟรีได้นะคะ ไม่ต้องเสียสตังค์นะคะ เมืองคอร์ไซด์เนี่ยก็จะมีการขายของนะคะ เป็นของ antique ของมือสองนะคะ แล้วก็ยังไงดีอ่ะเขาก็คนเขาจะมาที่เนี่ย ช่วงหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ ก็คืออย่างที่พูดไปแล้วถ้าใครที่จะมาอยู่แบบไม่ต้องมีอยู่ใน RV Park ไม่ต้องมีน้ำไม่ต้องมีไฟนะคะ เราจะต้องไปอยู่แบบจะต้องมีเครื่องปั่นไฟหรือไม่ก็ไม่มีเลยนะคะ ก็คืออากาศจะต้องดีนะคะ คนที่จะมาอยู่ที่นี่นะคะเพื่อนๆแล้วคนที่เขาจะมาเมืองคอร์สไซด์เนี่ยส่วนมากจะมาอยู่แบบ BLM Land นะคะ อยู่ฟรีแบบไม่ต้องเสียตังค์นะคะเพื่อนๆก็ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์รวมของคนที่อยู่รถบ้านนะคะ ทุกหน้าหนาวเนี่ยคนจะมาเยอะมาก ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยแหละค่ะทุกคนว่าตอนนี้จะไม่ค่อยมีคนนะคะ แต่บีก็ได้คุยกับ manager ที่ RV Park แล้วเขาก็บอกบีว่า ทุก site ที่บีเห็นที่ว่างๆอยู่ณตอนเนี้ยเขาได้จองไปหมดแล้วก็คือไม่มี site ว่างให้เลยแล้วคนที่จะมาเนี่ยจะต้องจองล่วงหน้าประมาณ1ปีนะคะเพื่อนๆเพราะว่าอย่างที่พูดไปแหละทุกๆปีคนที่อยู่รถบ้านเขาก็จะมาชุมนุมกันที่นี่ช่วงหน้าหนาวนะคะคืออากาศจะดีมากแต่ช่วงหน้าร้อนเนี่ยถ้ามาแล้วไม่ได้อยู่ใน RV Park นะเพื่อนๆก็จะคือจะร้อนตายนะคะเพราะร้อนมากอากาศร้อนร้อนน่ากลัวนะคะก็คือเป็นรอยอัพขึ้นนะคะทุกคนแทบจะทุกวันเลยนะ นี่แหละค่ะคือบรรอากาศของเมืองคอร์สไซด์ บีก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะเพราะว่าตอนที่บีไปอ่ะก็คือมันไม่มีอะไรเลยนะคะเพื่อนคือไม่มีคนมาอยู่แล้วก็เป็นจังหวะที่ช่วงปลายหน้าร้อนนะคะบีก็เลยไม่ได้พาไปชมเมืองไปชมอะไรเพราะว่าตอนที่บีมาถึงนั้นเราก็ยุ่งกันมากเลยพอรู้ตัวอีกทีก็มืดแล้วเนาะแล้วก็ต้องทำการล้างถังในรถบ้านของเรานะคะบีก็เลยไม่ได้ไปไหนแล้วพอเช้ามาเราทั้งสองคนก็ต้องรีบออกเดินทางนะคะเราก็เลยได้แค่ถ่ายบรรยากาศของRV Park ให้เพื่อนๆดูนะคะอันนี้คือRV Park ที่เราอยู่1คืนนะคะเขาคิดราคาเราประมาณ100ไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะ40เหรียญรับเฉพาะเงินสดกับเช็คเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเขาไม่รับ credit card นะคะช่วงที่ไม่มีลูกค้านะบีก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาทำอย่างนั้นแต่เขาก็รับแค่นั้นจริงๆค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะคือบรรยากาศ RV Park ที่บีอยู่พัก1คืนนะคะคอร์สไซด์รัฐอาริโซนาถ้าใครอยู่รถบ้านนะคะจะต้องได้ไปอยู่ที่คอร์สไซด์นะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเขาก็จะบอกว่าเราไม่ได้อยู่รถบ้านจริงๆเพราะที่นั่นน่ะเป็นศูนย์รวมของคนที่อยู่รถบ้านนะคะทุกคนอันนั้นที่ถ่ายไปเนี่ยก็คือห้องน้ำมีให้บริการหมดนะคะทุกคนก็จะมีห้องน้ำห้องอาบน้ำแล้วก็มีที่ปิกนิกให้เรานั่งปิ้งย่างด้วยนะคะที่นี่นี่แหละค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่บีขอบอกเอาไว้ก่อนเนี่ยที่ Quail Run RV Park เนี่ยนะคะทุกคน พื้นที่ของเขามันจะไม่มันไม่เรียบนะคะเพื่อนๆก็จะต้องมีไอ้ที่รองล้อรถอย่างสีส้มๆที่บีถ่ายให้เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้เนี่ยต้องมีติดรถบ้านเอาไว้ถ้าไม่อย่างนั้นเวลาที่พื้นที่มันไม่เรียบมันไม่อะไรเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายกับไอ้ออฟฟิศนะคะเราต้องมีไว้เองทั้งหมดนะคะนี่แหละค่ะข้างทางที่บีขับรถมาบรรยากาศก็ถ้าช่วงหน้าหนาวก็จะมันก็จะมีรถบ้านเต็มไปหมดนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าช่วงหน้าร้อนเนี่ยคนก็จะหายไปหมดอย่างที่เพื่อนๆเห็นน่ะถ้าขับรถมานี่ก็จะเห็นรถบ้านเต็มไปหมดเพราะว่าข้างๆทางนี่ก็จะเป็นแบบ BLM Land ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆบีก็ไม่แน่ใจว่าทั้งหมดหรือเปล่าแต่เท่าที่รู้มาก็คือจะเยอะมากนะคะทุกคนแล้วเนี่ยแหละค่ะคือบรรยากาศของเมืองคอร์สไซด์บีเองก็อย่างที่พูดไปก็ไม่ได้ไปไหนเลยเพราะมันไม่มีอะไรให้ดูเป็นที่เจริญหูเจริญตาเพราะว่าบีไปในช่วงที่ไม่ค่อยมีคนไปที่นั่นนะคะเพื่อนๆก็อีกเดือนหนึ่งนั่นแหละอย่างที่ว่าไปช่วงนี้ที่บีลงคลิปเนี่ยตอนนี้ที่ คอร์สไซด์เนี่ยคนจะเยอะมากนะคะเพื่อนๆมีโอกาสก็ไปเยี่ยมได้นะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง rest area ที่เราจะพักนอนกันค่ำคืนนี้นะคะ ชื่อว่า โคโซ จังชันนั่นแหละที่บีขึ้นรูปให้เมื่อกี้อ่านไม่ทัน <laughs> แล้วบีเองก็กำลังทำกับข้าวนะคะ ส่วนแฟนบีก็กำลังทำความสะอาดบ้านค่ะ ก็แบ่งหน้าที่กันนะคะเพื่อนๆเราทั้งสองคนก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าใครว่างก็อยากก็ทำไปถ้าบีว่างบีก็ทำ ถ้าแฟนว่างแฟนก็ทำ แล้วเราจะไม่มีการเกี่ยงกันในเรื่องของการทำงานนะคะ บีกับแฟนเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ เพื่อนๆเราก็อย่างนี้แหละค่ะ กินแบบนี้แหละ สบายๆ มีอะไรก็กินนะคะ เพื่อน <laughs> คือชีวิตของเราทั้งสองคนนะ บีก็เก็บบ้านไม่เรียบร้อยนะ ตอนที่ออกเดินทางก็ทำให้น้ำเกลือมันหกเข้าไปใน fireplace ของเรานะคะ ก็แฟนก็ทำความสะอาดนะคะเพื่อนๆ คืนนี้ของเรานะคะ เราเองก็จะมีแค่พัดลมอันเดียวนะคะเพื่อนๆ คืออย่างที่พูดไปแล้วเราแค่มีเครื่องปั่นไฟนะคะ เดี๋ยวบีพาชมบรรยากาศนะคะทุกคน
นี่คือวิวข้างนอกนะคะเพื่อนๆบรรยากาศประมาณนี้เลยค่ะ วิวจริงมันสวยนะแต่บีถ่ายแล้วมันไม่จับบรรยากาศไม่ได้ เครื่องปั่นไฟ นี่ค่ะ คือ rest area ที่บีกับแฟนอยู่คืนนี้นะคะทุกคน บีก็เลือกอันท้ายสุดเหมือนเดิมนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ไม่มีใครมาตรงนี้ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็ ไม่ได้รบกวนชาวบ้านนะคะ นี่ได้บรรยากาศประมาณนี้ ฝั่งข้างหลังก็จะเป็นภูเขานะคะเพื่อนๆสวยมากสวยดี พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ดูนั่น นี่ค่ะ ก็จะมีรถบรรทุกมาจอดนะคะเพื่อน มีห้องน้ำให้บริการ มี คุณลุงกับคุณป้าน่ะ อยู่ตรงนู้น เห็นแกขับวนหลายรอบนะลุงกับป้ารถคันนั้นนะคะเพื่อนก็หลายรอบเลยสงสารแกนะคะแกคิดว่ามันอยากจะหาที่จอดที่ดีๆ แต่ทางเข้านะมันลำบากมากๆนะคะมันเข้าได้ทางเดียวแล้วก็ออกได้ทางเดียวก็ต้องไปวน ไกลมากนะคะ กว่าที่จะกลับเข้ามาที่เดิมได้นะคะเพื่อน นั่นแหละค่ะ สงสารแกจังเลยเห็นแกวน <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นแบบไฮเวย์นะคะ อยู่ข้างๆไฮเวย์เลยค่ะเพื่อนไม่ได้ไกลจากไฮเวย์มาก ก็จะมีรถบรรทุกนี้นะคะ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะเพื่อนนู่นเลยจ้ะ นี่คือบรรยากาศของค่ำคืนนี้นะคะ ที่ Rest Area ใกล้ๆกับ เมืองบิทฮับนะคะเพื่อนนี่ อ๋อ ให้ใจจ้ะ ไป
โจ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 
หนีไปแล้วค่ะทุกคน อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ที่พักฟรีนะคะบ่นอะไรมาก แต่ก็ได้บรรยากาศสุดๆนะคะเพื่อนนี่ นี่เลยจ้า เนี่ยกำลังมีคนมาพักค้างคืนเหมือนกับบีเป็นรถแวนนะคะทุกคน รถแวนนะส่วนมากเขาก็จะมานอนคล้ายๆกับบีนี่แหละ เขาก็จะไม่ไปอยู่ RV park นะเขาก็จะมานอนแบบrest area เหมือนบีนี่แหละคล้ายๆกัน เขาไม่ได้ขับผ่านมาทางนี้นะเขาไปข้างหลังทุกคนนี่นะคะเพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าเขาจะนอนค้างที่นี่หรือเปล่านะคะ คืนนี้Airstream อันนี้นะคะ ก็เรียกว่า Base Camp นะคะเพื่อนบีเคยเช็คราคาดูแล้วมันราคาประมาณเท่าไหร่นะ จำไม่ได้แล้วประมาณ 65,000 เหรียญนะคะ แพงมากๆนะเพื่อน แต่บีก็สนใจอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็คือวนไปแล้วก็วนมาหาที่จอดไม่ได้นะคะ ขับ <laughs> นี่บีไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนเพื่อนบ้านคืนนี้น่าจะใช่นะ เพราะว่าถ้าคนที่เขาจอดข้างๆต้นไม้แบบนี้เลือกที่จอดท้ายสุดที่แบบเนี้ยส่วนมากเขาจะอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะอยู่ไหมอะคืนนี้ อาจจะมีเพื่อนนะคะ บีเคยดูข้างในใน base camp พวกนี้สวยมากนะคะ แต่ก็มันแคบมากนะพื้นที่ข้างในของ base camp แบบนี้นะคะทุกคนเป็นของ Airstream นะคะ บีแอบถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะ โจซี่ป้าป้าไปไหน ฮะ โจซี่ รอป้าป้าเหรอลูก ไปสิป้าป้า รอป้าป้า ไปสิป้าป้าก็กินสิป้าป้า ป้าป้า ให้สิป้าป้าไปไหนลูก ป้าป้าไปล็อกรถลูก นั่งรอป้าป้า วันนี้ก็ต้องพาน้องหมามาออกกำลังกายก่อนนะคะเพื่อนๆเขามี dog park ที่สวยมากๆเลย ที่ปั๊มน้ำมันนะคะนี่บรรยากาศสวย แดดแรงมาก
เวลาที่น้องหมาของเรานั้นทำธุระเสร็จแล้วนะคะ เราก็ควรมีความรับผิดชอบนะคะเพื่อนๆเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะบีก็จะรับผิดชอบส่วนนี้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าสถานที่เนี่ยสวยมากบีก็อยากจะเก็บความสวยงามเอาไว้ครับให้กับน้องหมาตัวอื่นนะคะเพื่อนๆบีก็จะเก็บทำความสะอาดเรียบร้อยทุกครั้งนะคะเพื่อนๆ
Thank you. Good job. After long road trip นี่แหละค่ะคือสภาพน้องหมาหลังจากที่ ขับรถมาแล้วหลายวันนะคะทุกคนนี่คือน้องโจซี่นะคะ โจซี่ are you okay? Oops, I'm sorry. I didn't mean scare you.
ตอนนี้น้องโจซี่กำลังนั่งดูคน ที่เข้ามาใหม่ถอยรถบ้านเข้าๆออกๆแล้วมันก็เข้าไม่ได้เข้าที่สักทีนะคะทุกคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่จะถอยรถที่พ่วง2คันติดต่อกันนะคะเพื่อน แฟนบีก็ฝึกเยอะเหมือนกันแต่น้องโจก็นั่งดูคุณลุงกับคุณป้าถอยรถบ้านนะคะนิ่งเชียวค่ะ <laughs> ดีมากลูก พี่ลิมมี่ก็นั่งอยู่นี่นะครับ แดดจ้ามากเลยอะ นี่ค่ะ คือบรรยากาศจะเป็นลักษณะนี้นะคะ คนก็จะอยู่แออัดกันประมาณนี้เลยนะทุกคน นี่เลยแออัดมากค่ะ บีมาจากเมืองที่มันไม่ค่อยมี เขาเรียกอะไรนะ ที่จอดรถบ้านที่ว่าเพื่อนบ้านอยู่ห่างไกลมากอะตอนนี้ก็คือเพื่อนบ้านของบีอยู่ตรงเนี้ยอันนี้คือบ้านของบีคือใส่ที่บังแดดไปเอาที่บังแดดออกก็คือจะติดกับเพื่อนบ้านเลยแบบนี้แหละทุกคน ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ น้องโจซี่นี่เผลอไม่ได้นะคะ ต้องระวังมาก
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆบีก็มาอยู่ที่เมือง Beach Up เรียกชื่อไม่ถูกสักที ก็เดินทางมาประมาณ 3 วันนะคะ มาถึงที่นี่แล้ว ตอนนี้แฟนบีกำลังไปปั่นจักรยาน บีก็นั่งรอสามีของบีนะไปปั่นจักรยานไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้บีไปด้วยไม่ได้นะคะเพื่อนๆลุงกับป้านี่ถอยรถบ้านยังไม่เสร็จนะถอยตั้งนานแล้วนะก็คือมีความเครียดสูงนะเพื่อนๆถ้ามันไม่ได้ดั่งใจสักทีนี่มันเป็นอะไรที่ อึดอัดนะคะแต่บีก็ไม่กล้าไปถ่ายเขาแค่พูดให้ฟังเฉยๆนะคะ นี่แหละการอยู่รถบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่พูดไป